اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันยามเช้าแบบนี้นะครับ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันอาทิตย์นะครับทางททบห้ากับรายการมุสลิมไทม์ท่านผู้ชมครับตื่นมายามเช้าเราได้ละหมาดซุบฮีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับและเมื่อดูรายการแล้วท่านยังมีโอกาสได้พักผ่อนต่อครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนของทุกท่านนั่นเองเมื่อเราพบกันนะครับเรามีความช่วยเหลือมาฝากกันเช่นเคยครับและวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปช่วยเหลือครอบครัวของใครเราไปชมพร้อมๆกันในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เรายังอยู่กันที่มัสยิดอาลิสซุนนะห์ตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยได้รับการประสานงานพร้อมคำแนะนำจากท่านอิหมัมคอเตบตลอดจนสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยอในการเข้าช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ทีมงานรายการมุสลิมไทม์ได้มาเยี่ยมเยียนคุณสำเนียงรอดคำชายชราวัย แปดสิบสาม ปีซึ่งมีลูกทั้งหมด สี่ คนแต่งงานออกเรือนไปแล้ว สาม คนมีแต่เพียงลูกสาวหนึ่งคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันคอยดูแลช่วยเหลือคุณสำเนียงผู้เป็นพ่อ
เขามีครอบครัวหมดแล้วมีคนนี้เลยที่อยู่นี่
ที่อยู่นี่มีครอบครัวไหม
และไอ้คนนี้เขาคอยมาคอยดูไง
อ๋อดูแล
เขาไม่ได้ทำงานคอยดู ไม่งั้นก็เนี่ยกลางวันกลางคืนก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
เดินนะพอเดินได้แต่นี่
จะล้ม
ไปแค่นี้ก็ไปไม่ได้แล้วพอหอบแล้วแน่นไง
อืมอืม
พอแน่นแล้วนี่ก็เหมือนกับว่าเราจะหมดสติตอนเป็นแรกๆประมาณสี่ห้าเดือนนี่นะ
อ่า
ก็มีแต่คนมาดูแล้วว่าไม่รอดหรอกก็พูดง่ายๆเลยตอนนั้นนะตอนเป็นแรกๆก็ทำให้มีตังค์มาตาย
ตัวคุณสำเนียงเองมีอาการหอบหืดหายใจลำบากเนื่องจากโรคหัวใจและน้ำท่วมปอดต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครนายกอยู่เป็นประจำ
หมอบอกว่า ไงหัวใจรั่วกับ กับน้ำท่วมปอดแล้วก็ว่าจะส่งไปทรวงอกก็ไม่ได้
ฮะเพราะ
อายุเราเยอะ
อ๋อ
เสี่ยงเขาบอกเลย
มันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมหรือว่า
ก็ค่ารถอย่างเดียว พันนึงครั้งละพัน สองเดือนไปที
คุณสำเนียงมีรายได้จากบัตรผู้สูงอายุเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นเขาจึงตัดสินใจขายควายที่เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพทำนาเพราะรายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ทำนา
ทำนามีมั่งนิดๆหน่อยๆเผาถ่านมั่งอะไรมั่งพวกนี้ทีนี้มีควายอยู่สองตัวขายควายไปหมดไปห้าหกหมื่นได้ปีนะเพิ่งจะเป็นนี่แหละไม่มีรายได้แล้วสิ
ไม่มีรายได้เลย
ไม่มีเลยก็ใส่ลูกมั่งพอนั่นเขาก็ให้ร้อยสองร้อยเผื่อเราจะนึกอยากกินอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ยืนก็ไม่ค่อยได้เวลาละหมาดทำไงละหมาดทำไง
ได้ได้ครับ อ๋อต้องนั่งอยู่นี่แหละ
นั่งละหมาดนะ
ได้นั่งได้
อัลฮัมดุลิลลาห์ เขาได้อดทนละหมาดและขอดุอาให้มีสุขภาพแข็งแรงมีริสกีที่เพิ่มพูนและหายจากการเป็นโรคหอบหืด ก็ขอดุอาให้เรามีให้ให้ให้วยีมีสุขภาพแข็งแรงนะหายจาก โรคหืดหอบนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
อืม ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยจึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพ ให้กับคุณสำเนียงรอดคำเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ท่านอาจารย์มัรฟูกลิ่นมาลัยนะครับยังอยู่กับเรานะครับในช่วงของวาลาฮะดีษและวันนี้ท่านมีฮะดีษและเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมเช่นเคยในช่วงของวาลาฮะดีษครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับก็อยากจะนำให้ท่านพี่น้องได้ฟังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านาวิรูบุยูตะกุมบิศศอลาฮ์วะกิรอตุลกุรอานท่านทั้งหลายจง ประดับประดาบ้านของท่านด้วยกับการละหมาดวะกิรอตุลกุรอานและก็การอ่านอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเนี่ยเป็น กอนูนเป็นกฎหมายเป็นชะรีอะห์นะครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องให้ความสำคัญนะครับคืออัลกุรอานเนี่ย บางคนบอกว่า ฉันอ่าน เดือนนี้สองจบหรือสามจบแล้ว นั่นไม่ใช่เป้าหมายที่อิสลามได้สอนเอาไว้นะครับต้องพิจารณาว่าอัลกุรอานสอนอะไรกับเรานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮาซาบายานุลลินนาส กุรอานเนี่ยเป็นข้อชี้แนะสำหรับมนุษย์ทั้งโลก อันนาสมนุษย์ทั้งโลกว่าเมาอิซะตุลลิลมุตตะกีน และกุรอานนี่เป็นข้อตักเตือนให้กับผู้ที่มีความยำเกรงนะครับ เพราะงั้นคำว่ามุตตะกีนเนี่ยในตัฟซีรเขาอธิบายบอกว่ามุตตะกีนหมายถึงอิมติซาลุลอาวามิร การที่เราปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นั่นเรียกมุตตะกีนวะจตินาบุนนาวาฮีเราออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนั่นเรียกว่ามุตตะกีนถ้าไม่อยู่ตรงสองข้อนี้อัลลอฮ์ใช้ไม่เอาอัลลอฮ์ห้ามไม่หยุดนั่นไม่เรียกว่ามุตตะกีนนะครับมุตตะกีนและเราจะได้สาวไปถึงการเป็นมุมินผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น แม้แต่เรื่องของการอัสศอลาห์การละหมาดก็ตาม เราอ่านละหมาดเนี่ยทุกรอกะอัต เราต้องมีฟาติฮะห์ใช่ไหม ต้องอ่านฟาติฮะห์ถามว่าเราอ่านโดยเราไม่ใคร่ควรในสุเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย บางทีละหมาดของเราเนี่ยมันจะลอยไปโดยเราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรกับเราเพราะการละหมาดคือการคุยกับอัลลอฮ์นะครับก็ต้องรู้ว่าเราคุยอะไรกับอัลลอฮ์ อย่างเช่นเราอ่านฟาติฮะห์เนี่ยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เราต้องรู้ความหมายอัลฮัมดุลิลลาห์แปลว่าอะไร การสรรเสริญทั้งหมดเป็นสิทธิเฉพาะอัลลอฮ์ นะครับร็อบบุลอาลามีนอัลลอฮ์เป็นอะไร เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ควบคุมเป็นร็อบเป็นสิฟัตหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลามีนจักรวาลนี้ทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์อัลเราะห์มานิรเราะฮี มอัลรอฮ์มาน อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา อัลรอฮีม อัลลอฮ์ผู้ทรงปราณีสองคำนี้ไม่เหมือนกัน อัลรอฮ์มานอัลลอฮ์เมตตากับใคร อัลลอฮ์เมตตากับมนุษยโลกทั้งหมดคนนั้นจะเป็นมุมินไม่เป็นมุมินเป็นกาเฟรอัลลอฮ์ให้ริสกีทั้งหมด แต่อัลรอฮีม คอสลิลมุมินีนอัลลอฮ์ให้เฉพาะคนที่เป็นมุมินเท่านั้นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่านั้นอัลลอฮ์ใช้ปฏิบัติอัลลอฮ์ห้ามงดเว้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่อัลลอฮ์จะให้กับคนมุมินคือปราณีนะครับอัลรอฮ์มานแปลว่าเมตตาแต่อัลรอฮีมต้องแปลว่าอัลลอฮ์ปราณีอ่ะคือคนที่ปฏิบัติตามอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะปราณีเตรียมสวรรค์ไว้ให้กับคนมุมินไม่ได้เตรียมสวรรค์ให้กับคนมุสลิมมีกะลิมะชะฮาดะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ใช้ไม่เอาอัลลอฮ์ห้ามไม่เลิกอย่างนี้อัลลอฮ์ไม่ให้สวรรค์นะครับอันนี้เป็น เราต้องเข้าใจในอัลรอฮ์มานิรรอฮีมมาลิกยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมีอำนาจเด็ดขาดเยามิดดีนแปลว่าอะไรเยามุนแปลว่าวันอัดดีนแปลว่าศาสนา อัลลอฮ์ให้ดุนยาเนี่ยให้เราปฏิบัติตามศาสนาเพราะฉะนั้นเยามุดดีนก็คือเยามุลฮิซาบวันแห่งการชำระบัญชีขึ้นขึ้นตาชั่งความดีความชั่วของทุกคน เพราะฉะนั้นในดุนยาเนี่ย เรารู้ได้ยัง ว่าเราทำความดีเนี่ยเราเราทำความดีเนี่ยเราได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เพราะยังไม่ถึงเยามุลฮิซาบยังไม่ถึงวันแห่งการชำระบัญชีความดีความชั่วนะครับเยามุลกิยามะห์คือวันกิยามะห์ที่เป็นวันถาวรตลอดไปไม่มีวันอื่นอีกแล้วนะครับเยามุลฮิซาบวันแห่งการชำระบัญชีความดีความชั่วเยามุลมาอูดวันแห่งอัลลอฮ์กำหนดนัดหมายว่าเราจะต้องไปถึงวันนั้นนะครับหรือเยาเยามุลอาคิรวันสุดท้ายวันสิ้นโลก นี่ทั้งหมดเป็นชื่อของวันกิยามะห์ทั้งสิ้นนะครับอียากะนะบุดุเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราเคารพกราบไหว้ เราจะไม่ขับกราบไหว้สิ่งอื่นนะครับไม่กราบไหว้สิ่งที่ มนุษย์ทั่วไปเราจะไปสุญูดไปกราบไหว้อิสลามห้ามกราบไหว้เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นวะอียากะนัสตาอีนและเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือนะครับเราจะไม่ไปขอกับสิ่งอื่นเพราะฉะนั้น ในตรงนี้นะครับบ่าวขอต่ออัลลอฮ์และก็บ่าวต้องทำให้ตรงกับที่อัลลอฮ์สอนด้วยไม่ใช่ว่าเรา ขอต่ออัลลอฮ์อียากะนะบุดุอียากะนัสตาอีนแต่เราไม่รู้ความหมายบางทีเราไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อิสลามห้ามอย่างเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องชิริกเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้ตราบใดที่เราไม่เตาบัตตัวนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมะลีวะละกุมวะลิซัลมุสลิมีนมิกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ความสำเร็จในการจัดการทดสอบท่องจำหะดีษระดับชาติครั้งที่หนึ่ง จากความร่วมมือของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักจุฬาราชมนตรี โดยการสนับสนุนของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย มีผลตอบรับจากรัฐบาลและสังคมไทยอย่างไร ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าต่างกอท ท่านผู้ชมครับ เรากลับมาพบกับช่วงหน้าต่างกอทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สืบเนื่องนะจากการแข่งขันนะครับ จากการทดสอบนะฮะ การท่องจำหะดีษนะครับ ระดับชาติครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจบไปไม่นานนี้เองนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าหลังจากที่จบไปแล้วนะครับ มีข้อสรุปอย่างไรบ้างและอะไรเป็นความประทับใจ ตลอดจนความร่วมมือนะครับกับประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียนะครับ จากนี้ไปสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องกระตุ้นในการที่สร้างความร่วมมือที่ดีต่อกันในอนาคตหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ในฐานะที่ท่านเป็นประธานจัดการทดสอบการท่องจำหะดีษระดับชาติครั้งที่หนึ่งอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับ ท่านอาจารย์อรุณบุญชมครับ สลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับการทดสอบนะครับการท่องจำหะดีษนะฮะจบไปแล้วไม่นานนี้เองนะครับ ในรอบสุดท้ายเนี่ยอาจารย์คือเรามีการแข่งขันในระบบออนไลน์กันมาก่อน แล้วก็มีการแข่งขันในรอบสุดท้ายที่โรงแรมอัลมิรอสเนี่ยในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับก่อนที่จะคัดเลือกเหลือ สิบสอง คนเนี่ยอาจารย์เราได้คัดเลือกน้องๆเยาวชนที่จะมาแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมดกี่คนครับอาจารย์ครับ
ครับจากการ ที่มีผู้สมัครเข้ามาทำการทดสอบ ท่องจำหะดีษนะครับในครั้งนี้ มีอยู่จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ
ครับ
และเราก็ได้ทำการทดสอบในรอบคัดเลือก ไปเมื่อวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้ หกสิบหก นะครับ ผ่านระบบซูม โดยที่มีศูนย์ควบคุมอยู่ที่สำนักจุฬาราชมนตรี นะครับ ได้คัดเลือกเอาไว้ทั้งหมด สี่สิบเก้า คน นะครับ จากจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนนั้น และรอบสุดท้ายที่ผ่านไปเราก็ได้จัดให้มีการทดสอบ เอ่อในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมอัลมีรอสนะครับ และก็ผลก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ ได้ประกาศให้ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับ
ครับผม อาจารย์ฮะจากทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน เราคัดกลั่นกรองมานะครับ เพื่อจะมา onsite นะมาทดสอบกันจริงที่โรงแรมอัลมิรอสที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ย สี่สิบเก้า คนสุดท้ายผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็ในระดับละ สาม คน สาม คน สาม คนนะก็เป็นทั้งหมด สิบสอง คน
ครับ
อาจารย์มองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับที่จากการทดสอบมาเนี่ยอาจารย์ฮะมันจะเป็นเครื่องกระตุ้นหรือว่าเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาของน้องๆเยาวชนอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับแน่นอนนะครับว่ามันเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญเลยทีเดียว เนื่องจากว่าการทดสอบท่องจำหะดีษ ในระดับที่เราเรียกว่า ระดับประเทศนะครับ เป็นครั้งแรกเนี่ย
อืม
มันยังไม่เคยจัดให้มีขึ้นมาก่อน นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก และเราจะเห็นได้จากจำนวนผู้ ที่สมัครเข้ามาทำการทดสอบ มีจำนวนมากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน
ครับ
จากทุกภูมิภาคนะครับ เพราะว่า เราจะพบว่ามีทั้ง นักศึกษาจาก ภาคใต้ ภาคใต้ตอนบน ภาคกลาง นะครับ ภาคเหนือ ภาคอีสาน มีครบทุกภาคเลยนะครับเป็นตัวแทนเข้ามา
อืม
ก็คิดว่าการจัดทดสอบในลักษณะนี้ จะทำให้ นักศึกษาและเยาวชนมุสลิมของเรานั้น มีการตื่นตัว นอกจากในเรื่องของการท่องจำอัลกุรอานแล้วก็จะมาตื่นตัวกันในเรื่องของการ ท่องจำอัลหะดีษด้วยนะครับ
อืมครับผมฮะก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะเป็นเครื่องกระตุ้นนะฮะให้น้องๆเยาวชนคนเหล่านั้นที่อยู่ในการศึกษานะครับได้มีแรงกระตุ้นมากขึ้นอาจารย์เมื่อพูดถึงแรงกระตุ้นแล้วแน่นอนเงินรางวัลเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับเงินรางวัลทั้งหมดในการที่จะสนับสนุนให้กับน้องๆนักศึกษาครั้งนี้นะฮะเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
เงินรางวัลทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท นะครับ
โอ้ครับ
ที่เราได้รับการสนับสนุนเงินรางวัลนี้
ครับ
จากกระทรวงกิจการศาสนาอิสลาม และการเผยแผ่ของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียครับ
อืม ครับผมในหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทที่ว่าเนี่ยเราก็มาแบ่งซอยแต่ละรุ่นละรุ่นใช่ไหมฮะทั้งหมดมีสี่รุ่นผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ครับผมฮะซึ่งแต่ละรุ่นท่านพี่น้องที่รับชมหรือติดตามทาง Facebook Live นะครับก็คงจะทราบแล้วนะว่าใครได้ลำดับเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับอาจารย์ครับงานในวันนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามี แกนนำผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียเนี่ยมาร่วมกันมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนั้นเนี่ยฉายภาพอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครมาร่วมงานบ้างทั้งประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียและจากนี้ไปเนี่ยอาจารย์มองว่าจากงานนี้ นะฮะจะเป็นการต่อยอดการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตระหว่างสองประเทศยังไงครับอาจารย์
ครับสำหรับฝ่ายไทยนั้นเราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการ ปิดการทดสอบ ท่องจำหะดีษแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง
อืม
นะครับในครั้งนี้
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ อาทิเช่นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
นะครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา แล้วก็มีท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
มีพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่
ครับ
นะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับ
อันนี้ก็เป็นฝ่ายไทยนะครับซึ่งทาง
อืม
ของซาอุดีอาระเบียฝ่ายซาอุดีอาระเบียนั้นรู้สึกเขาตื่นเต้นและดีใจมากนะครับ
เหรอครับอืม
ที่ได้ ทราบว่าท่านนายกให้เกียรติ
อืม
มาเป็นประธานในพิธีปิดการทดสอบในครั้งนี้
ครับ
ซึ่งทางฝ่ายของซาอุดีอาระเบียเองนั้นก็มี ปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลาม
อืม
นะครับดอกเตอร์อาวาดบินซับตีอันอันซี
ครับ
นะครับแล้วก็มีท่านอิหม่าม ของมัสยิดฮารอมนะครับก็คือดอกเตอร์ยาซิร
อ่าฮะ
บินรอชิด อัลฮุเซนอัดดาวซรี นะครับซึ่งก็ท่านเป็นอิหม่ามและเป็นคอเตบ ประจำมัสยิดฮารอมก็ได้ให้เกียรติมาร่วม ในครั้งนี้ด้วยนอกจากนั้นแล้ว
อืม
ก็ยังมีท่านเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย นะครับอุสตาดอับดุลเราะห์มาน นะครับ อัสซุไฮบานี
อืม
แล้วก็มีทูตวัฒนธรรม ของสถานเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย ก็คือคุณมายิดบินมูฮัมหมัดอาลีอัดดียาน
อืม
นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายซาอุดิอาระเบีย และเขาก็ได้กล่าว
ครับ
ชมเชยในการจัดงานครั้งนี้ และชมเชยทางฝ่ายรัฐบาลของไทยเราว่า
อืม
ได้ให้ความสำคัญได้ให้เกียรติกับงานนี้
ครับ
นะครับนำความปลื้มปิติยินดีมาทางฝ่ายซาอุดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ถ้าเรามองในแง่ของการสร้างสัมพันธ์
ครับผมฮะอาจารย์ฮะผมได้ทราบข่าวว่าสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีความตื่นตัวและดีใจ ที่ในครั้งนี้เนี่ยท่านอิหมัมนะครับที่มัสยิดฮารอมท่านได้เดินทางมาร่วมในครั้งนี้ด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับอาจารย์ฮะที่อิหมัมมัสยิดฮารอมมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเนี่ย
ครับ ครับเท่าที่ทราบก็คือ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาอย่างเป็นทางการ
อืม
นะครับก็นำความ ปลื้มปิติยินดีให้กับพี่น้องมุสลิม ชาวไทยของเราอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับในการมาของท่าน
ครับ ครับผมอาจารย์ฮะจากนี้ไปเนี่ยในเมื่อ มีการร่วมมือกันในเรื่องของการ ทดสอบการท่องจำอัลกุรอานซึ่งผ่านไปแล้วหลายเดือนและล่าสุดนะครับมีการร่วมมือกันนะครับในการที่จะจัดงานทดสอบการท่องจำหะดีษนะครับระหว่างประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ประเทศไทย อาจารย์ฮะมองว่าในอนาคตเนี่ย สิ่งเหล่านี้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของการส่งเสริมกันเนี่ยจะยังคงอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับเท่าที่ได้ สนทนากับ ปลัดกระทรวงกิจการศาสนาอิสลามนะครับดร.อัลวาด บินซับตีอันอันซีท่านก็ได้บอกว่าการจัดการแข่งขันท่องจำอัลกุรอานและหะดีษเนี่ย
ครับ
คงจะต้องมีอยู่ต่อไปนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ในประเทศไทยของเรา
อืม
อินชาอัลลอฮ์ท่านก็ได้ให้ความหวังนะครับกับพวกเราไว้อย่างนั้นนะครับ
ครับผมเพราะสิ่งที่ ทางประเทศไทยนะครับโดยสำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าการจัดงานของเราก็ปรากฏนะให้เห็นกับสายตาของพี่น้องนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารของประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับอาจารย์ฮะช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากให้กำลังใจนะกับน้องๆที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งห้าร้อยเจ็ดสิบคนเลยนะครับที่ได้บากบั่นเข้ามามีความตั้งใจนะครับให้กำลังใจน้องๆเหล่านั้นและในขณะเดียวกันเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้แสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจำนวนห้าร้อยเจ็ดสิบคนนั้น ทางฝ่ายคณะ ผู้จัดนะครับซึ่งมีผมเป็นประธาน คณะกรรมการจัดการทดสอบในครั้งนี้เนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งหลายนะครับ ที่ได้ ใช้ความมานะพยายามในการจดจำหะดีษ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับ นักศึกษาในประเทศไทยของเรานะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็มักจะคุ้นเคยกับเรื่องของการ ท่องจำอัลกุรอาน
ใช่ฮะ
แต่เมื่อเราดูในหลักการศาสนาแล้วอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์หรือที่เรียกว่าอัลหะดีษนี้ ก็เป็นแหล่งที่มาของบทบัญญัติศาสนา
อืม
นะครับเมื่อ นักศึกษาได้ท่องจำไว้แล้วก็ควรที่จะได้ทบทวนและก็ศึกษา
ครับ
ความหมายของหะดีษเหล่านั้น นะครับเพื่อนำมาสู่การปฏิบัติต่อไป
ครับ อืม
สำหรับผู้ที่ ได้รับรางวัล นะครับในการทดสอบในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันก็ขอแสดงความยินดี นะครับในความมุมานะในความพยายาม ในการที่จะท่องจำอัลหะดีษและก็นำไปสู่การปฏิบัติต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับนั่นก็คือความสำเร็จนะฮะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงประทานให้สำหรับความร่วมมือกันทั้งสองประเทศนะครับโดยผ่านทางสำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในการจัดงานนะครับในเรื่องของการทดสอบการท่องจำหะดีษระดับชาติครั้งที่หนึ่งวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานจัดการทดสอบการท่องจำหะดีษระดับชาติครั้งที่หนึ่งในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกอทเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ จุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพร้อมคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตุรกี ติดตามข้อมูลรายละเอียดได้ทาง Facebook คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัลกุรอานและเรื่องของหะดีษนะครับเป็นความจำเป็นนะที่เราจะต้องส่งเสริมน้องๆเยาวชนหรือแม้กระทั่งตัวเราเองให้ได้ท่องจำในสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้คือแนวทางของอิสลามนั่นเองนะครับและจากการจัดงานที่ผ่านมาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าการเชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและประเทศซาอุดิอาระเบียก็ตามก็มีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมในเรื่องราวของศาสนาร่วมกัน นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น การเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่บางคนอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจ โดยการปฏิบัติตามหลักการอิสลามแล้ว เกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิดและไม่พอใจในการปฏิบัติของตนเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์โดยมนุษย์โกรธเกลียดเขา เช่นนี้พระองค์อัลลอฮ์จักทรงให้เขาพอเพียงจากเสบียงปัจจัยของมนุษย์ ส่วนบุคคลใดแสวงหาความพอใจจากมนุษย์ ทว่าอัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธเขา เช่นนี้พระองค์จักทรงมอบเขาให้แก่มนุษย์ หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์จักไม่สนใจเขานั่นเอง บันทึกโดยติลมีซี